โอเค
โอ้โหเอายาก่อน
ทำไมไอ้บอมอยู่ข้างหลังวะนั่นอ่ะ อุ้ยเอ้ย
ไปแรกเดี๋ยว
อุ้ย
ชุบเขาอัดตัวครับคุณหมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัดตัวไงด็อกซ้ำมันซ้ำมันซ้ำมัน
อย่าคุณหมอตีน
ไม่ซ้ำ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 ชุบ
ซ้ำมัน นั่นแหละ
ไม่รู้อ่ะผมเห็นในนี้ไม่มี damage
แล้วดูทีมกู นี่ไง
เอ้ย
ตาย
นี่ไง
เอ้ยอะไรเนี่ย
วู้
พี่จีนมาจากไหนเมื่อกี้
ไปน้องไปเคลียร์ไปเดี๋ยวพี่อยู่อย่างนี้
มีไหมมีไหมมีไหมอะไรนะมีไหม
ไปเคลียร์ดิตังพันลำโอ้โหดูชื่อ
มีไหม เขียดบนนี้บนนี้
ไหวไหมเนี่ย
บนนี้แล้ว
ผมไม่บอลใหม่ด้วย
2-1 หรือว่าไอ้นี่เนี่ย
กินไก่ว่าใหม่
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยแม่ง
ไล่เด่น
ไอ้นี่สคริปต์ปะเนี่ย
ฮะ
สคริปต์ไล่ออกแคนสคริปต์อะ
โอ้
โอ้โห ดูแล้วสคริปต์ชัวร์เลยเกินไป
เปล่านะ
นายไม่ต้องออกลงแล้ว
เฮ้ยเล่นด้วยเฮียอะไรเขาสร้างห้องมึงไม่มาอีกแล้ว ทุกรอบเขาสร้างปุ๊บมึงเข้ามาเขาสร้างเขากดปุ๊บเขามึงเข้ามา มึงจะออกแต่เฮียอะไรมันก็อยู่ในดิสไปดิ
เป็นเพราะกูปรับไอ้นี่ปะวะ
มันโง่ไอ้สัตว์
แม่ง ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงเป็นคนไม่มีบุญแน่เลยไอ้เหี้ยเข้ามาแล้วเขากดเข้ามาแล้วเขากดไอ้เหี้ย
แล้วให้พี่อยู่กับเด็กด้วย
ไปยาจะเอากระสุนไปเอากับไอ้นั่น
มาหาแม่งมาหาไฮไลท์ชัดๆ
กิน อยู่ในโกดัง
เฮ้ย
อุ้ย
ปัญญาไม่หน่าปัญญาไม่หน่า
นั่นไงกูกระโดดไม่ได้เลย
ปัญญาไม่หน่า
โอ้
มันตายได้หน่อ
<laughs> พี่ทำกระโดดก็บอกอยู่ เอ้ย
ดูดิ
น้องพี่น้องผมยิงเขาตายเนี่ย
แล้วใครมาอยู่ทีมกูเนี่ย
มึงยิงหัวยิงต่อ
นี่โก
เออไอ้เหี้ย
จุบเขาไปจุบเขาเร็วๆ
แล้วแม่งยิงตัวแล้วไม่พูดด้วยไอ้สัตว์
มาซุปกูแน่
ผมอยากโดนแอค
ไปชุบเขาดิไปชุบเขาดิมึงอ่ะ
โอ้
ไปชุบคนรอ
ไม่ไหววะ
โอ้พี่ตีนเล่นอะไรอ่ะโอ้
โอ้ ก็เล่นโอ้โหเล่นอะไรดูเซตสคริปต์อะพี่บอกกี่ทีแล้วว่าจะใช้
มึงจะเต้นทำไมมึงก็ชุบสิ
เอากูชุบแล้วแม่
เดี๋ยวก็โดนแบนอะ
ชุบกูก็เต้นไปน้ำอ่ะ
ดูดิ
เต็มซ้องเลย
ดูดิสเต็ปอะไรน่ะนั่งยิงเหรอ
เอา ไอ้เหี้ยนี่ชุบดีใครมาทำตัวกู
กูโดดไม่ได้เอ้ย
แม่งบอก
เอ้ยเอ้ย
ข้างหลังกับโบทรงคลิป
โอ้
แค่นี้สกิปทุกคน
โอ้ มาดูเพิ่งตื่น แม่งมาหาไฮไลท์กับกูชัดๆเดี๋ยว
แต่ สมันเด เต้นไฟออกมาตาตาตา
เฮ้ยน้องบอกน้องซื้อไอ้วอลดิ
เอาสิงหรอก
ซื้อไอ้บอสให้ไอ้เพื่อนนะ
ไอ้วอล แล้วแม่งไม่ได้เล่น1-1หลายวันแล้วน่ะ เออเลย
พี่ได้5ช็อตเหรอ
กูว่าใช่เงียบเงี้ย
มันเด้
เออ
กูว่าเดี๋ยวหัวกูไปโผล่ในคลิปอะ
เฮ้ยมึงนั่งดีๆดิเด็กเหี้ย
โอ้ ไผ่ดิ้งล้มเข่าแม่
ลิงลมเฉย
โย
ว่าอีกูตายว่า โอเค
ทำไมไอ้บอลอยู่ข้างหลังวะน่ะอุ้ยเฮ้ยชุบเขาอัดตัวครับ
เฮ้ยอัดตัวไงดอกซ้ำมันซ้ำมันซ้ำมัน
ไม่ซ้ำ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 ชุบชุบชุบ
ซ้ำมันซ้ำมัน ซ้ำมัน
อ้าว
โอ้ลองอัดตัวโอ้เจอ XZEEN TV ไปดิ เฮ้ยอย่าเพิ่งว่า
พี่นายอย่าเพิ่งมายิงเด็กเขาทำนี่
ขอเก็บของมันก่อน โอเค
ผมไปอาบน้ำเฉยผมเล่นไม่ขึ้น
เฮ้ยพี่ก็ไม่ขึ้นว่ะ ไหน ไฮไลท์เนี่ย
ผมไปอาบน้ำตอนไหนผมจะเล่นไม่ขึ้นทุกทีเลย
เดี๋ยวแม่งเต้นลอยแต่เงียบเงียบ
ตั้งไอ้บอบ้าง
กูว่าไฮไลท์
ตั้งไอ้บอบ้างไอพี่จะยืนยิงอย่างนี้อะไรมันนั่น
กูว่าไฮไลท์ เงียบเงี้ยกูว่าไฮไลท์แล้วล่ะ
ไม่รู้อ่ะเห็นในนี้ไม่มี damage
ดูทีมกู นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่จีนมาจากไหนเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ข้างบนอยู่เลย
อะไร มีสคริปต์ด้วยเหรอ
หัวแชร์เล่นสคริปต์แม่ง เดี๋ยวเล่น UMP ใส่เลย
ยังไงกูก็แพ้อยู่แล้วกูรู้ชะตากรรม
ตัดลงมันเด้
ตังพลัมไปเคลียร์โอ้โห
พี่ดูมันร้องเพลง กูว่าคนบ้า
ต้องเหลี่ยมต้องเหลี่ยมต้องเหลี่ยม
กูรู้ว่าคนบ้าไอ้เหี้ย
ไปเอากูไปกูขอกับไอ้นั่น
อุ้ย เรียบร้อยทุกคน
เจอนั่งยิงเลย
หัวแคนมาชูพี่หัวแคนมาชูมาชู หัวแคนมาชู
ดูดิดูดิ ดูดิ ดูดิ หลอยอะ
ไม่ได้หลอยนะเมื่อกี้พี่แยกหลอยเลย
เวทตัวเลย
หัวแคนอะไรวะเนี่ย พี่เอาไอ้บอเปล่า
มีอยู่
อ๋อนึกว่าจะเหลี่ยมอีก
น้องกอ คือต้องก้มเลยเนี่ย
ใครเหลี่ยมวะ โอ้โห
พี่ไง
เล่นมากูยังไม่ได้เหลี่ยมเลยเนี่ย
โอ้
ยังไม่ได้อัดตรงอัดตัวอะไรเลย
คำนี้พูดกับพี่ไม่มีใครเชื่อ
แล้วน้องไม่ช่วยอะไรกูเลยเนี่ย
ใช่น้องผมโหดไว้ล่ะ 50
โอ้
อย่าดูถูกนะทุกคนนะ
อุ้ย ไม่ได้หนึ่งหนึ่งหลายวันงง
อย่าดูถูกเด็กนะทุกคนนะไปผมอยากก่อนไป
นี่ไง
อุ้ยเอาว่ะ
แป๊บนึงปัญญาก่อนอย่าเกียนอย่าเกียน
หยอกหยอกหยอก
อย่าเกียนอย่าเกียน
มันจะชุบได้เปล่าชุบได้ไหม
ชุบไว้ <laughs> ชุบไว้ ชุบเนี่ยยิงหัวเนี่ยเห็นปะ ขอเก็บของ
ไม่อัดคลิปแล้ว
ขอเก็บของก่อน
ไม่อัดคลิปแล้ว
ดึง
เออมันก็ปล่อยกูออกสิ
อัดคลิป อัดคลิปแล้วก็ตกอ่ะ
เฮ้ย
นี่ อุ้ย
น้องไอ้ไป
ดูดิ ดูดิ ดิ
อย่าตัวเลยไปอย่าตัว อย่าตัวเลยไฮไลท์ไฮไลท์ไม่ต้องไรเหี้ย
แล้วตัวเลยเหรอพี่
<laughs> กูเลิกอัดละ
พี่เห็นอะไรไหมเนี่ยพี่เห็นอะไรไหมเนี่ยพี่เห็นอะไรไหมเนี่ย <laughs> เขายืนเต้นอยู่นั่นน่ะ
ดูดินั่งรออ่ะดูดิโอ้ อย่างเกรียนอ่ะ
ไปก็ยังไม่ไป
ไปอัพ
ไม่ต้องตั้งไอวอลกันแล้วอย่างเงี้ยโหลไม่ต้องตั้งแล้วไอวอลอ่ะ
ไปชุบ ผมยิงตัวพี่แตกผมยิงตัวพี่แตกให้เขาไปชุบ
ได้ดี เนอะน้องน้องเอายามาดิบอกน้องยามาดิยาพี่ดิ
ไปชุบดิ ผมมา ผมทิ้งไว้ตรงกลางเลยนะตรงหอนาฬิกา
มายาน้อง <laughs> ดูท่าเดินนี่
อะไรผมไม่ยา
ยาโอ
มียาไม่มียา
้ อยู่
ไม่มีก็ต้องตายแล้ววะ
ไม่รับเข้าแคร์เราไม่มียา
ใจเย็นดิ นี่ไงนั่งยิงเหรอนั่งยิงเหรอโอ
โอ้ยอะไรอ่ะ ดึงไม่ขึ้น้ เป็นหนึ่ง
ต่อยกูไม่ได้
เอ้ยที่นี่จะตีกูละ
อย่างเกรียนอะ ลูกแคนผมเหลี่ยมจังครับเดี๋ยว
เอาเชียไปกดขออีกแล้ว
ไอ้ไปนะไอ้ไปไอ้ไปไม่เกี่ยวนะ
ไนท์ทีวีอะ
ไปอีกแล้ว
ไนท์ทีวีอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เหลี่ยม
พิมพ์ไปไนท์ทีวีในช่อง YouTube อะอย่างเกรียนอะ
เอ้ยคนละ <laughs> ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ไอช่องไนทีวีอ่ะช่องสำรองผมพี่ไอกดรายงานกันหมดได้ทุกคนเลย
โอ้ย
FC พี่อ่ะ มันเป็นช่องสำรองผมไม่เอาแล้วช่อง
ทีนี้ไม่ต้องเล่นไอ้ห่า
ไนทีวีอ่ะ
ทีละคนทีละคนทีละคน
ไม่ต้องเล่นมึงไอ้เหี้ยพูดเลยเหี้ย
ไอ้ควาย
กูไม่ตัดคลิปให้นะพูดเลยไม่ตัดคลิปให้ละไอ้เหี้ย
เอาครับบอกกระจอก
เฮ้ย เจอผู้ต้องหาหนึ่งรายเขาแล้วเขาก็หนีไปไหนไม่รู้แล้วเขาก็กลับ
บอกกระจอก
ดูดิ
มาแล้ว
ดูดิ ดูเอ้ยฟับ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 ดูดิ ขอพญาก่อนแยกย้ายพันยาแยกย้ายพันยา
ไปน้องมึงอย่าตัวกูเละเลยไอ้เหี้ย
โอ้เหลี่ยม เหลี่ยมเตอะ
ปัญญาแล้วอย่าหายดิ
ไปแล้ว
อุ้ย
ดังกันไปเดี๋ยว ดูดิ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 
อ๋อตัวผมตัว
ไม่หัวแตกหัว
ดูดิดูดิ
แตก
แตก
น้องมึงเหลี่ยมนะไปเหี้ยบอกกูอัดตัว
เฮ้ยทำไม กดสองนัดอะ กดสองนัดอะฮัลโหล
อะไรยิงหัวนะเขาฮัลโหล
โอ้โห
หัวสอง
หัวนี่โปรตีนอะ
เหลี่ยมเหลี่ยมเตอะ
ไม่เพราะว่าตัวกูไม่นะ แม่งหมอตก เสิร์ฟมาให้
ไปน้องน้องมึงร้องกูอัดตัวว่ะ
ไม่บอก
เออ
อัดตัวตัวหัวแดงนะ
ดูดิ
ฮะ
นี่ใครเนี่ยไม่ได้อยู่ในแคนเนี่ยใครเนี่ย
ไอพี่ไนท์ไปตรงไปตรงขวา ทางซ้าย
โอ้
บอกกันแล้วนำ
โหเล่นกันเป็น
พี่ไนท์ไปตรงถนนพี่ไนท์ไปตรงถนนน้องผมบอก
4v4
เดี๋ยวยิงให้เละเลยน้องมึงอะ
พี่ซีมาตรงกลางดิพี่ไปไหนอะ
ดูดิ ดิกูอยู่ตรงกลางเนี่ย เหลี่ยมดิ
ไหนโทรศัพท์ผมเลย
ดูดิ ดูดิดูดินั่งอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิ แป๊บเดิงพันยาก่อนเข้าตัว
ชุบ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 
ดูเกาะดิดูเกาะดิ ดูเกาะดิ
ทำไมมันยิงไม่ขึ้นหัววะงง
ก็ตกนอเมียงหัว
แป๊บดิ ดูดิดูดิดูดิ ดูดิ
โอ้นอ
กูส่งไปดู
เป็นไปอัดตุก
เฮ้ย
ดูดิ ดูดิดูดิดูดิ
พี่นายเอามาดิพี่นาย
เฮ้ยตัวแตกโอ้ตัวแตกมาชุบตัวแตกเอ้ยพี่ซีนเออสวยสวยสวย
ดูดิโอ้โห
นั่งย่อเออ
ทำไมผมยิงไม่ขึ้นหัววะงง
ไก่อะ
แปลกว่ะอะไรวะทำไมยิงไม่ขึ้นหัวเลยยิงโดนแต่ตัว
ก็พี่ย้ายไงพี่ใส่ชุดไอ้นี่ มันใช้สคริปต์ไม่ได้อะหัวพี่ไม่อยู่ข้างล่างไงหัวพี่อยู่ข้างบน
เอ้ย ก็สคริปต์พี่ไม่ใช่เหรอ
โอ้
ที่บอกสคริปต์นี่คำพูดที่อยู่ในไฮไลท์น้องหมดเลยนะ
เฮ้ยไม่มีไม่มี
อ้าว
ไปบอกพี่นายน้องมอง
ไม่ตัดด้วย
ไม่มีอยู่แล้วแคนเราไม่มีสคริปต์ พวกที่เล่นสคริปต์พวกไก่งั้นเนี่ย ไก่
หมายถึงพี่เหรอ
เล่นสคริปต์ ไม่เล่นโอ้ มันมีจริงที่ไหนสคริปต์อะ
พี่กันผมมาทำนี่
พี่อยู่ไหนกันวะ
ดูดิดูดิ
ไปกูจะเอาเข้าไปนั่น ยัง
ลองยิง
เฮ้ยเดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนขอนี่ก่อน
หมดแหละ
เมียเงี้ย
ขอไอ้ตัวนี้ก่อนขอไอ้ตัวนี้ก่อน
ไอ้ลิง
ขอไอ้ตัวนี้ก่อนเอาเลย
ไม่หายไปไหนแล้ววะ
แม่งโดนไปแล้วโดนหัวไปแล้วแม่งไปพันยาไง
เต็มที่เลย
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยพี่ซีนไปชุบน้องผมก่อนไปชุบน้องผมก่อนผมอยากเล่นผมอยากเล่น
นี่ ไง ดูดิดูดิให้ชุบอีกอะ โอ
ชุบอะไรไม่ให้ชุบ
้ มีไหนแกล้งแพ้ไปไฮไลท์ไฮไลท์ แกล้งแพ้พี่ที่ไฮไลท์แกล้งแพ้พี่ ไฮไลท์ไฮไลท์
อะไรมาแกล้งแพ้อะไร
สัตว์เอ้ยดูไปดิ
<laughs>
โอ้ ไฮไลท์ซะหน่อย แม่งไม่ฟังกูด้วยอะแสดงว่าแม่งอัดไฮไลท์เหมือนกันเนี่ย
แกล้งแพ้เฉย
ที่ไม่พูดให้หรอกอ่านไฮไลท์อยู่
เออ
เฮ้ยอะไรอะไป
อ่านให้มีเสียงคีย์บอร์ดตอนกดไม่ใช่หรอก
พอ1-1ก็ไม่ไหวอะดูดิ
เอามาดิพี่มาพี่มาพี่มาไปตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดี
โอ้ โหไม่เอานะสเต็ปมานั่งรอกระโดดแล้วก็มายิงอะดูดิ
ไม่ตรงไหนพี่นัดหมายไปเลยเดี๋ยวผมไป
ซ้ายซ้ายซ้ายมาดิขวา
ตรงกลางมา
ขวาไหนอะเอ้ยไม่ใช่ขวา ขวา ขวาอะไรวะชื่ออะไรวะเด็กกระโปรงคนเนี้ยชื่ออะไรวะ
มาชื่อตังชื่อตัง
อะไรพี่พูดถูกแล้วคำแรกพี่พูดชื่อมันถูกแล้ว
ไม่ใช่ <laughs>
พี่อยู่ไหนอะผมมาแล้วเนี่ย
พูดไปดักเป็นดัก
ไหนอะ พี่หาอยู่เนี่ย
หลังพี่ไปไหนอยู่หลัง
เฮ้ยไม่ใช่นั่นมันไนท์ไม่ใช่เหรอนะ
หลัง
เฮ้ยไนท์อย่าเพิ่ง
พี่ไปทางโน้นดิพี่หลังพี่ดิ
พี่เนี่ย
ไหนวะ
ตรงจุดเกิดพี่อ่ะนี่ไง
อย่าเพิ่งอย่าดิ อย่าดิ ดิ
ยืนรอเหรอ
โอ้ยดูดิดูดิดูดิ
ยืนรอเหรอ
เหลี่ยม
ยืนรอดิหนุ่ม
เฮ้ยพึ่ง <laughs> ขอปั๊มยาก่อนเข้าตัวอีกแกอู้ ปั๊มยาก่อนยาน่ะกูว่าแล้วไม่โคตรเกลียดอ่ะ โอ้เด็กกระโปงจริงๆเลยวะ โอ้ดูดิ
เอาดิแม่
โอ
บอสจะจบแล้วเกิดพี่ซีนสร้างนะพี่ซีน
้
เด็กหัวร้อนว่ะมีเด็กหัวร้อนว่ะ
เฮ้ยหัวร้อนสิ
เตะออกแขนได้หมดเลยเตะออกแขนได้หมดเลย